เขาออกมาปฏิเสธครับเพราะว่ามันมีข่าวลือว่าทางด้าน พลเอกเตียบันเนี่ยจะก่อรัฐประหารนะครับเพราะว่าสมเด็จฮุนเซนสั่งปลดผู้บังคับกองพันกว่าสามสิบนายที่อยู่ภายใต้การควบคุมดูแลของพลเอกเตียสเลยฮารองนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีกลาโหมของกัมพูชาและเป็นลูกชายของเตียบัน
គឺរឿងដែលផែនទីខុសគ្នារឿងជាក់ស្ដែងនោះក្នុងមុំបីនេះយើងក៏ថាដីយើងថៃគេក៏ថាដីគេហើយតំបន់នោះដែលប៉ះទង្គិចគ្នាហ្នឹងវាច្បាស់ណាស់មិនមែនជាដីរបស់ខាងថៃទេវាដីខាងកម្ពុជាហ្នឹងពិតប្រាកដបើយើងនិយាយពីផែនទីដែលបោះពុម្ពដោយក្រុមហ៊ុនឧស្សាហកម្មចិនមួយខ្នាតពីររយពាន់។
ไอ้เตียบันที่ออกมาพูดอย่างนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าเตียบันโดนฮุนเซนด่าท่านดูสีหน้าเตียบันไม่ได้ยิ้มแย้มไม่ได้มีสายตาเชื่อมั่นเลยออกมาพูดเพื่อให้ฮุนเซนมันสบายใจหน่อยแต่ผลที่สุดแล้วก็ฮุนเซนเนี่ยจะโดนเตียบันยึดอำนาจถ้าเตียบันมีอำนาจนี่เขาคุยกับไทยง่ายครับเราอยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้นดีกับประเทศไทยเปิดทำมาค้าขายเหมือนเดิมนะครับรอให้ฮุนเซนโดนเตียบันยึดอำนาจเท่านั้นแหละครับ
ตอนนี้ก็จะมีกระแสความวุ่นวายนะครับไทยกัมพูชานะครับแล้วก็ล่าสุดที่ปราสาทตาเมือนธมนะครับก็วุ่นวายไม่แพ้กันนะครับเพราะว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งมาเหมือนกับว่าเป็นอ่ามาชี้หน้าด่าทหารไทยนะครับ ช่วงนั้นก็ชุลมุนเช่นกันนะครับแต่ตอนนี้เหตุการณ์ก็น่าจะสงบเนาะแล้วก็คาดว่า อ่าผู้หญิงคนนี้นะครับอันนี้ในความคาดเดาของผมเองนะครับอาจจะมั่วก็ได้เนาะคาดว่ารัฐบาลเขมรนะครับน่าจะมอบ ของให้เนาะอย่างที่จ่าสมภพเคยได้รับนะครับเดี๋ยวมารอลุ้นกันว่าผู้หญิงคนนี้จะได้อะไรโอเคเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องท่านเตียบันหน่อยนิดนึงนะครับก่อนหน้านี้นะครับก็จะมีท่านเตียบันออกมาพูดนะครับเพราะว่า เหมือนกับมันจะมีกระแสก่อนหน้านี้นะครับที่เป็นข่าวว่าไทยเรานะครับคือจริงๆอะครับอยากความวุ่นวายทุกอย่างนะครับมันจะไม่วุ่นวายขนาดนี้นะครับหากท่านเตียบันได้ปกครองแล้วก็ไทยครับเชียร์ให้ท่านเตียบันเนี่ยเชียร์ท่านเตียบันให้ปฏิวัตินะครับให้อ่าให้ล้มล้างการปกครองของตระกูลฮุนนะครับมันจะสงบสุขขึ้นมากกว่านี้นะครับเพราะว่าท่านสมเด็จเตียบันเนี่ยท่านเป็นที่รักของคนไทยนะครับ ท่านเป็นคนไทยนะครับท่านเป็นคนไทยแล้วก็ลูกชายท่านนะครับเป็นกลาโหมนะครับเตียเซยฮานะครับแล้วก็ลูกชายท่านเนี่ยมีสัมพันธ์ที่ดีกับกลาโหมเรามาตลอดนะครับแล้วก็ช่วงนี้นะครับผมคิดว่าไวทองขึ้นขึ้นลงลงของฮุนเซนนี่ก็คาดเดาได้ยากเหมือนกันนะครับคือท่าทีนะครับคือท่าทีของท่านเตียบันนะครับอันนี้ในความรู้สึกของเรานะครับในความรู้สึกของคนไทยคือไม่ใช่แค่ผมเองนะครับมีหลายคนพูดเรื่องนี้เช่นกันนะครับอย่างท่านเรวัชก็เป็นคนหนึ่งที่พูดเรื่องนี้ ในความรู้สึกของคนไทยนะครับผมคิดว่าท่านเตียบันนะครับก็ไม่อยากออกมาพูดอะไรแบบนี้นะครับรวมไปถึงนะครับรวมไปถึงนะครับ ท่าทีนะครับที่ท่านเตียบันเนี่ยออกมาให้สัมภาษณ์นะครับออกมาแถลงการแบบนี้นะครับคือคนไทยเขามองออกนะครับว่าท่านเตียบันนะครับมีท่าทีที่ไม่ได้โกรธเกลียดไทยเออแต่อย่าลืมนะครับว่าท่านเตียบันท่านก็ อยู่กัมพูชาค่อนข้างนานนะครับ มียศตำแหน่งที่กัมพูชานะครับ แต่ว่าผมคิดว่าท่านเองนะครับ ท่านก็อยากจะจบเรื่องนี้นะครับ จบด้วยดีกับไทยนะครับ มีท่าทีที่ปรองดองกับไทย เดี๋ยวขอย้อนกลับไปอีกนิดนึงนะครับก่อนหน้านี้นะครับที่ผมที่ผมพูดเรื่องสมเด็จเตียบันนะครับ พูดเรื่องพลเอกเตียบันเนี่ย ก็จะมีคนมามาทักผมนะครับว่า ท่านไม่ใช่สมเด็จเตียบันนะครับ ท่านเป็นพลเอกเตียบัน เอ่อคือจริงๆท่านเป็นสมเด็จเตียบันนะครับ พลเอกสมเด็จเตียบันนะครับ ต้องบอกแบบนี้อ่าสมเด็จพิชัยเสนาเตียบันอ่ะโอเค ก็วันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมนะครับ ปี สองห้าหกศูนย์ นะครับ ช่วงนั้นนะครับ ท่านดำรงตำแหน่งเป็นรองนายกรัฐมนตรีนะครับ แล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของกัมพูชานะครับ แล้วก็พระบาทสมเด็จพระบรมนาถนโรดมสีหมุนี มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม สถาปนาพลเอกเตียบัน เป็นสมเด็จพิชัยเสนาเตียบันอันนี้เป็นข่าวจากสำนักพระราชวังของกัมพูชานะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองห้าหกศูนย์ นะครับ ซึ่งช่วงนั้นนะครับ ท่านก็ดำรงตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีนะครับ แล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับ ซึ่งปัจจุบันนะครับ คนที่ดำรงตำแหน่งนี้อยู่นะครับ เป็นลูกชายของท่านเตียบันนะครับ พลเอกเจยเซยฮานะครับ ซึ่งจริงๆแล้วท่านเตียบันนะครับ ท่านสมเด็จเตียบันเนี่ย ท่านเป็นคนไทยเชื้อสายจีนนะครับ มีชื่อเดิมภาษาไทยว่าสังวานนะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าบางทีเราก็อ่านเกมกันไม่ออกหรอก เพราะว่า ท่านเตียบันท่านก็อยู่กัมพูชานะครับ แต่อย่าลืมนะครับว่าท่านก็มีสัมพันธ์ที่ดีกับไทยมากๆนะครับ แล้วก็ไทยเองนะครับเขาชอบในนิสัยของท่านสมเด็จเตียบันนะครับ แล้วก็ท่านพลเอกเตียบันเนี่ยคือเรื่องนี้เองนะครับ หลายคนก็มองว่าเรานะครับอยู่กันก่อนหน้านี้เราไม่มีปัญหานะครับเรามีปัญหาก็เพราะว่ารัฐบาลของชินวัตรเนี่ยปกครองอยู่ อันนี้ผมขออนุญาตไม่การเมืองเนาะ แต่ว่าผมมาเล่าให้ฟังก็แล้วกันนะครับ เพราะว่ามันก็มีเสียง ผมไม่ได้พูดเองหรอก ผมว่าใครที่ที่ฟังข่าวมานะครับ ก็ทราบดีอยู่แล้วนะครับ ว่าคือหลายคนนะครับเขาออกมาพูดว่า คือจริงๆก่อนหน้านี้ไทยเรานะครับ ไม่ได้มีปัญหากับกัมพูชานะครับ จนกระทั่งนี่แหละครับ เป็นรัฐบาลของอ่าคุณแพทองธารนะครับ เป็นรัฐบาลของนายกอุ๊งอิ๊งนี่แหละครับ ก็เหมือนกับว่าจะมีปัญหาที่ไม่ค่อยจะลงรอยกันนะครับ หลายคนก็มองว่าเป็นเรื่องส่วนตัวนะครับ ไม่ควรเอามารวมกับเรื่องที่เป็นเรื่องของประเทศนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ในมุมมองนะครับ ผมไม่อยากออกความคิดเห็นทางการเมืองมากนะครับ ผมไม่การเมืองนะครับ ก็ต้องบอกตามตรงแบบนี้นะครับ เราเองแค่นำเสนอข่าวแต่ว่าเราไม่การเมืองนะครับ เรื่องของท่านเตียบันเนี่ยหลายคนเองนะครับ มีความคิดประมาณว่าที่ท่านเตียบันออกมาพูดเนี่ยถูกกดดันจากฮุนเซนด้วยนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีข่าวนะครับปลดนายพลนะครับ ปลดนู่นปลดนี่นะครับ เพราะว่าฮุนเซนนะครับเขาค่อนข้างที่จะระแวงนะครับ ว่าจะมีการล้มล้างการปกครองเกิดขึ้นหรือไม่นะครับ เพราะว่ามีข่าวจากทางฝั่งไทยนี่แหละ
ไอเตียบันที่ออกมาพูดอย่างนั้นเนี่ย ผมเชื่อว่าเตียบันโดนฮุนเซนด่า นะครับในฐานะเขาเป็นเพื่อนกันปฏิวัติกูเหรอ มึงไม่เห็นช่วยเลยกูฟาดกับ ประเทศไทยเนี่ยนั่งนิ่งเลยไอ้เตียบันเลยต้องออกมานั่งท่านดูสีหน้าเตียบันไม่ได้ยิ้มแย้มไม่ได้มีสายตาเชื่อมั่นเลย ออกมาพูดเพื่อให้ฮุนเซนมันสบายใจหน่อยนะครับแต่ผลที่สุดแล้วก็ฮุนเซนเนี่ยจะโดนเตียบันยึดอำนาจนะครับ ถ้าเตียบันมีอำนาจนี่เขาคุยกับไทยง่ายครับเราอยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้น นะครับ เราอยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้นดีกับประเทศไทยเปิดทำมาค้าขายเหมือนเดิมนะครับรอไอ้ฮุนเซนโดนเตียบันยึดอำนาจเท่านั้นแหละครับคนอื่นมันยึดอำนาจฮุนเซนไม่ได้นะเตียบันครับทหารชายแดนนี่มันก็ไม่ชอบใจฮุนเซนนะ ส่วนใหญ่ทหารชายแดนเป็นทหารแก่ๆ ทหารแก่ๆตั้งแต่ทหารสมัยเขมรแดงนะครับเป็นนักรบรุ่นเก่านักรบรุ่นเก่าสมัยเขาอยู่กับเตียบันนะครับอยู่กับเตียบันมานะครับแต่ฮุนเซนนี่มันหนีทรยศเขมรแดงไปอยู่กับเวียดนามนะฮะ เราช่วยเตียบันครับมัน มันหลักการครับถ้าเขาสามัคคีกันเราต้องทำให้เขาแตกนะครับเหมือนฮุนเซนมันใช้อะหลักการทำสงครามอะเรารักกันดีๆมันก็มายุให้เราแตกนะครับแล้ว อันนี้ต้องขอชื่นชมผู้บัญชาการทหารสูงสุดนะชื่ออะไรนะ ลูกของท่านแม่ทัพอิสรพงษ์หนุนภักดีท่านอิสรพงษ์หนุนภักดีนี่เป็นแม่ทัพที่เฉียบขาดมากนะครับเป็นนักรบเต็มตัวเลยนะครับออก ไปปะทะข้าศึก อยู่กับลูกน้องนะครับถึงลูกถึงคนนะครับนักรบเลยนะครับนักรบเลยตอนนี้ลูกชายท่านเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดท่านฉลาดมาก ท่านฉลาดมากครับ ท่านไปเยี่ยมผู้บัญชาการทหารสูงสุดเวียดนาม โอ้โห ไอ เวียดนามเนี่ยมันก็ไม่ไว้ใจเขมรอยู่แล้วมันไม่ไว้ใจฮุนเซนอยู่แล้ว
เดี๋ยวผมอัปเดตให้นิดนึงนะครับ คือตอนนี้นะครับ คือจริงๆนะครับ จีนก็ค่อนข้างที่จะฉุนเขมรนะ เออ จีนที่ค่อนข้างจะฉุนเขมรนะครับ แล้วก็ เวียดนามนะครับ ก็มีข่าวออกมานะครับ ว่าค่อนข้างที่จะฉุนเขมรเช่นกันนะครับ เพราะว่ามันมีข่าวเรื่องเขมรนะครับ จะสร้างอ่าคลองฟูนันเตโชนะครับ ที่เป็นสะพานนะครับ เชื่อมต่ออ่าเป็นเรื่องของการค้านะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวเรื่องนี้นะครับ เดี๋ยวผมแยกประเด็นให้อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ ก็บอกคร่าวๆประมาณนี้นะครับว่า เรานะครับกระชับความสัมพันธ์กับเวียดนามถูกต้องแล้วนะครับ คือมาถูกทางแล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้นะครับ เวียดนามนะครับเขากำลังฉุนเขมรอยู่เรื่องนี้แหละ เรื่องคลองฟูนันเตโชนี่แหละ
ไปคุยกับเวียดนามดีครับท่าน โอ้ผมเห็นว่าแจ๋วนะทำให้เขมรระแวงเวียดนามหนึ่งเนี่ยเขมรรู้ว่าเวียดนามไม่ช่วยกูแน่ สองไม่รู้ว่าไปคุยแบ่งกันหรือเปล่าไม่รู้ว่า กัมพูชาเนี่ยแบ่งครึ่งนึงนะครับเอาเวลามีอะไรนะถ้ามันปะทะกับไทยนะเวียดนามก็ฉะทางด้านโน้นเลยนะครับเดี๋ยวเราแบ่งครึ่งกันนะครับไอ้กัมพูชามันไอ้ฮุนเซนเกิดความหวาดระแวงนะครับ ถ้าท่านว่างก็ไปเยี่ยมลาวด้วยก็ได้ครับไปเยี่ยมลาวด้วยก็ได้ถึงแม้ว่าลาวจะไม่ได้เป็นประเทศใหญ่โตมีศักยภาพเท่าเวียดนาม ให้มันหวาดระแวงครับไอ้ฮุนเซนจากที่แดกยาวันละสองเม็ดจะต้องแดกยาวันละสี่เม็ดอันนี้ผมชื่นชมท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดนะ และท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดคนนี้เก่งนะถนอมน้ำใจระหว่างการเมืองกับทหารนะครับมาเนี่ยนะฮะมันเรื่องดีครับ เราจะรบกับเขมรมันก็ต้องทำให้มันหวาดระแวงอย่างที่ผมเคยกราบเรียนเขาไว้ว่าต้องไปเยี่ยมเวียดนามเราต้องไปคุยอีอ๋ออีอ๋อจับมือกอดคอกันถ่ายรูปเลยนะครับไปเยี่ยมลาวนะครับ ไปเยี่ยมลาวจับมือกันถ่ายรูปเลยนะครับเขมรแม่นตีนไก่หน้าผากนะครับแล้วก็ต้องยุให้ฮุนเซนกับเตียบันเนี่ยให้เขาแตกแยกกันให้ได้เราต้องชื่นชมเตียบันนะครับให้ฮุนเซนมันน้อยใจด่าฮุนเซนเชียร์เตียบันนะครับแล้วต้องแยกประชาชนชาวกัมพูชาออกมาแรงงาน สี่ห้า แสนคนในประเทศไทยแรงงานผิดกฎหมายด้วยล้านคน ให้เขาเกลียดฮุนเซน เกลียดฮุนมาเน็ตนะครับอย่าไปเกลียดคนไทย ทหารก็แยกนะครับเห็นใจทหารชั้นผู้น้อยที่ถูกบังคับมาอยู่แนวชายแดน นะครับ มันมีไอ้ตัวกลางๆไม่กี่คนแล้วครับไม่กี่คนนะครับ เราดีนะครับเกิดปะทะกันท่านยกมือมาแบบทหารพม่าเนี่ยเมื่อวานฐานทหารพม่าแตกเนี่ยเขาก็ยังมาประเทศไทยได้ถ้าเกิดปะทะกันท่านวางอาวุธแล้วเดินเข้าประเทศไทยเราก็ดูแลนะครับ ชนะโดยไม่ต้องรบครับมาเนี่ยนะฮะ ให้บรรลุ จุดหมายแต่ต้องหลากหลายยุทธวิธีครับ การเจรจาดีกว่าการรบนะครับไม่มีใครเขากระสันอยากทำสงครามนะครับ เวลาทำสงครามปะทะกันมันเกิดการสูญเสีย